ขอเชิญพบกับบูธกิจกรรมสุขภาพและความงาม celadon นวัตกรรมสุขภาพและความงามที่ทันสมัยที่สุดเทรนด์แห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
celadon เซรั่มไฮยาลูรอนทองคำคุณภาพสูง เทียบเท่า premium counter brand ระดับโลก
น้ำมันนวดกฤษณาและน้ำมันลดปวดใบกระดูกไก่ดำสูตรเข้มข้น celadon ค่ะ
ในงาน Bangkok International Nail Expo ที่ True Digital Park Grand Hall ชั้น สาม โซน H
พบกับบูธความงามและสุขภาพมากมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งแรกในเมืองไทย ในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ค่ะ โปรโมชั่นลดสูงสุด ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
และโปรโมชั่นนาทีทองแจกทองคำแท้มากมายอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน อย่าลืมลงทะเบียนเข้างานรับของที่ระลึกฟรีค่ะ ลงทะเบียนล่วงหน้าสะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วเจอกับพวกเราในงานนะคะ
แล้วพบกันนะคะ